สี่สายนี่ มันสิ 7 7 4 ตัวบ่มีได้ว่าซั่น
ฮะ
มันจะเลข 7 ได้ว่าซั่น ปลั๊กไฟเลข 7 บ่ได้ว่าซั่น
โอ้
ครับ สวัสดีพ่อครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดี พ่อหยัง ชื่อหยังก่อ
ผมชื่อพ่อบุญสง
พ่อบุญสง
ครับผม มาพ้อคุณพ่อโดยบังเอิญ คือมื้อนี้เนาะ พ่อมาทำบุญค่อยมาพ้อกัน
มาทำบุญ
ครับผม
พ่อก็มาถากถางอยู่วัดนี่ละ
ครับ
มาพัฒนาวัด
ครับ
มาถางต้นไผ่ที่พ่อมาถางทำความสะอาด
นั่นเบิดละมื้อ
โอ้
โอ้
อันพ่อหม่องนี้มีประวัติจังได๋ ขอบอกให้ฟังหน่อย
ที่ว่ามีเปียวอีหยัง
มีเปียวอีหยังก่อ
มันเปียวว่าน้ำดันพื้น น้ำดันพื้นซื่อนะ
น้ำดันพื้น
เป็นเขาเจ้าเทปูนมาแต่เก่าแล้ว
เออ
วันนี้ไม่ดันพื้นเป็นฮูลงไปนะ
เป็นฮูเป็นหลุม
เป็นหลุมลงไป น้ำก็เลยออก มันบ่พอ โอ้ บ่อยู่เสมอนี่ล่ะ แต่ว่าคันตันไว้แล้ว ฝนมันตกมันแห้งจักเทื่อ คันแห้งท่วมนั่นน่ะ
โอ้
เอาโทรศัพท์สิท่วมเลย
นั่นเนี่ย ตาน้ำเห็นบ่ ตาน้ำมันสูง
โอ้ นั่นหม่องเพิ่นเฮ็ดไว้หั่นน่ะ
ตาน้ำเขาเจ้าเก่า โอ้ มันบ่อยู่ บัดนี้มันนั่นดันพื้นลงไป
มันดันพื้นลง
ดันพื้นแล้วไปออกท่อข้างหลังพุ้น
อ๋อ บ่แม่นนี่บ่อนว่าเปียวพญานาคบ่
จักแล้ว
เพิ่นอุดไว้บ่อยู่ดิ มันดันออกเบิดดิ
หลวงพี่แขกก็อยู่ไปเป็น ครับ ว่าสิโครงการว่าสิสร้างพญานาคอยู่
โอ้ เพิ่นสิสร้างองค์ปู่อยู่นี่ติพ่อ
อยู่นี่ล่ะ
ครับผม
โอ้
อาจารย์แขก
โอ้ ครับผม ก็ แต่ว่าอันพ่อตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าบ่ คือไง
แม่นป่าช้าเก่าเพิ่นน่ะ
แม่นหมดติแถวนี้
แม่นเบิด ทั้งพี้ก็แม่นนี่
โอ้ นี่เฮาอยู่นี่เป็นหลังป่าช้าติ
แต่ป่าช้ามันยาวออกจากเสาตัวนี้แล้วก็เลยมาตั้งอยู่นี่เป็นป่าช้า
โอ้ ครับผม
เออ ซุมื้อมีเมรุแล้ว
มีเมรุแล้ว
ตะกี้ก็ฝังนำมื้อ เผานำมื้อนี่ติ
เผาพ่อ มื้อนี่แล้ว
โอ้
โอ้
ครับผม
ก็หม่องเผาเขาเจ้าก็หม่องเผาหม่องเมรุละ หม่องเบ้าคนก็อยู่แล้วล่ะ ข้างเมรุละ
ครับผม
โอ้
บัดนี้พ่อมาอยู่นี่ได้โดนบ่ได้พ่อ
มาอยู่นี่ว่างเข้าพรรษานี่
พ่อมาใหม่ติ
มาใหม่ดิ ผมบ่มีคนบ้านนี้ดิ
โอ้
ผมคนตำบลบ้านจันทน์ ตำบลบ้านจันทน์คนนี้
โอ้ ครับผม
ผมมานำมันผู้อัน ไอ้ 852 อัน ผมผู้บวชให้ลาว
โอ้
ลาวมาจำพรรษานี่ ผมเลยปฏิบัตินำ ปฏิบัตินำลาว
ครับผมติดตามเพิ่นมา
โอ้ นำเพิ่นมา
ครับ
พ่อเป็นผู้บวชให้เพิ่น ตั้งกองบวชให้เพิ่น
ครับ
โอ้ ก็ ก็เลยนำมาว่าติ
อันนี้
บัดนี้พ่อมาอยู่นี่ได้พรรษาหนึ่งว่าติ
นี่สิเข้าเนี่ย พ่ออยู่พรรษานี่ล่ะ
พรรษานี่ล่ะ
หัวก็มาเด้นี่
หัวตามา
เออ ผมบ่มาบ่แปลนนี่หมู่นี่
โอ้
บ่ได้ ตะกี้มันคือมีแต่หกเข็มบ่ มาใหม่ๆ แม่น ผมมาเห็นแต่ทางเจ้าบอกกัน
ครับ แม่นๆ ครับผม แม่น
ยามบ่เห็นฮอด เอาทีแล้ว
บ่เห็นฮอดศาลดิ
เออ นี่เพิ่นว่าศาลปู่หลังวัดป่าช้านะครับเนาะ บัดนี้พ่อฝันอีหยังก่อ คือว่าฝันดีแท้วะ
ฝันดีอยู่
ตอนมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่บ่
ตอนผมมาถางนี่แหละ
ครับผม
มันก็บ้านเมื่อก่อนนี่ได้ฝันนั่นน่ะ
ฮะ
เออ บ่ได้ฝันแต่โดนดิ
โอ้ ฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เออ
โอ้
ฝันว่าหม่องผมถางผมเฮ็ดเป็นแปลน มันเป็นศาลา ศาลาเนี่ย โอ้ ศาลามุงอย่างนี้จะมีไฟเป็นสายลงมาแล้วก็สี่ปลั๊กสี่สาย
ครับ
เออ บัดนี้มีพระ อาจารย์แขกกับอันนี้ละมา มาอาจารย์ว่าซั่น มันบ่ดีเด้ไฟว่าซั่น มัน ครับ มันสี่สายนี่ มันสิเจ็ด เจ็ดสี่ตัวบ่มีเด้ว่าซั่น
ฮะ
มันจะเลขเจ็ดเด้ว่าซั่น ปลั๊กไฟเลขเจ็ดบ่ได้ว่าซั่น
โอ้
จังได๋เขาว่าปลั๊กไฟเลขเจ็ดพ่อ
เอามันลงมาเขียนเลขเจ็ดเลยแม่
หม่องเฮาสิปิดเปิดทันที
เออ อยู่ข้างใต้น่ะ
โอ้
ซึ่งไฟมันก็หุ่งสลือสลือลงมาทีละ
ครับ
เป็นสายลงมา
ตัดออกจากสายได้ไหมยังว่าซั่น ตัดอยู่บ่ว่าซั่น มาตัด ตัดออกว่าซั่น มันบ่งาม มันต้องเอาให้สามปลั๊กก็พอแล้วว่าซั่น
โอ้
โอ้ มันมีสี่สาย สี่เส้น สี่หลอดเท่าไป
ครับ
ย่อยลงมา สายไฟน่ะ
ครับ
แต่อยู่ปลั๊กไฟมีเลขเจ็ด
เลขเจ็ดคู่ปลั๊กเลย ทั้งสี่ปลั๊ก
โอ้ ทั้งสี่ปลั๊ก
สี่ปลั๊กมีเลขเจ็ดทั้งเบิดเลย
มันจะเจ็ด เจ็ด เจ็ดปลั๊กไฟ ปลั๊กเลย
โอ้ เขียนเลขเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดไปขนาด
เออ
โอ้ บาดนี้หลอดไฟได้เอาออกบ่พ่อ
บ่ หลอดไฟบ่ออก ตัดแล้วมันก็คือเก่ามัน
โอ้ มันยังห้อยคือเก่ามันอยู่
อ๋อ คือเก่า เราบ่ได้ไปขึ้นไปตัดเทิงนี่
โอ้
ตัดว่าตัดไฟออกซื่อๆ
โอ้ ตัดแต่ไฟออกซื่อๆ
เออ
โอ้ บาดนี้มันก็เลยหุงอยู่สามดวง มาหุงอยู่สามดวงหั่น พ่อก็ บาดนี้พ่อฝันจังไดต่อ
โอ้ ฝันไหนแล้ว ผมมาบอกกับอาจารย์เราก็บ่ได้ว่าจังได๋ ก็มีแต่ไฟซั่น ก็มาเหมือนกัน
บ่ตื่นติให้ไหนบัดนี้
ก็ตื่นนะ มันตี 4 เนาะ
โอ้ ตี 4 แล้วก็ได้ตื่นเลย
ครับ
พ่อก็เลยว่า
จนจำได้เลยเว้ย โอ้ ฝัน
จำได้ครับว่าเถอะ
เออ
ย่างมาเบิ่งเลย
โอ้ย มันย่างมาเบิ่งแล้วว่านอนมันยืนอยู่แล้วนี่แล้ว
โอ้ เห็นหมดหุงเอาตามไปเลย
เออ หุงอาตามมันซึ่งบ่มีกกไม้เด้ มีแต่หลังคา เป็นหลังคาเชื่อนี่ คือศาลาไงซั่นน่ะ
ครับ
โอ้
<coughs> บัดนี้พ่อก็เลยตีเป็นเลขครับบ่
เพิ่นตีหยังแล้ว ผมบอกว่าคนฟังเท่านี้ล่ะ
เห็นเท่านั้นก็บอกเท่านั้น
เออ
เห็นแต่เลข 7 ติ
เออ มีแต่ปลั๊กไฟเป็นเลข 7
เออ
โอ้
เออ มันสิออก 77 คือจังได๋ มันสิออกกัน 7 สามตัว มีอยู่บ่ 7 สี่ตัว ผมก็บอกไปเรื่อยๆ บอกตามภาษาผมนะ
ครับผม ก็เลยว่ามันเห็นในฝันเฮาจังซั่น
เออ
ก็เลยมาบอกให้ฟัง
แม่น
แต่ว่าส่วนผู้สิได้ตีเป็นเลขก็แล้วแต่
แล้วแต่
ครับผม
เออ อันนี้บ่แม่นว่าอันบอกเลขเข้าไป
ครับผม มันเห็น แต่ว่าเห็นเลขนี่คือเห็นเลข 7
เห็นเลข 7
เป็นไปได้บ่พ่อ
มีพระสององค์อยู่นี่ อาจารย์
ครับผม
เอาผมสิตีว่าไงแล้ว ผมก็บ่คน
อ๋อ มันเห็นเป็นเลข 7 นะพ่อเนาะ ตีไปไหนครับ ว่าตีเป็นเลข 7
เออ บ่ มันผมบ่คนแปลไปทางนั้นทางนี้นะ มันบ่แปลบ่เป็น
แปลบ่เป็นติ แต่ที่แน่ๆ ปลั๊กไฟมีแต่เลข 7 หลอดไฟมีอยู่สี่หลอด แต่ว่า มีสี่ พอว่าตัดออกหลอดหนึ่งซะ
ครับ
มันจังสิงามแม่นบ่
แม่น
ความหมายนี่
แม่น
ตัดไฟออกอันหนึ่ง แต่ว่ามันก็เหลือห้อยสี่อันคือเก่า
ห้อยสี่อันคือเก่า
อ๋อ มันก็เป็นไปได้เนาะ 743 เนาะ เอา 374 เนาะ 734 จังซั่นเนาะ คือบ่ซั่นก็ว่ามีแต่ 7 ตัวเดียว ว่าซั่นก็ใส่เข้าไปตัวศูนย์เนาะ
เออ เดี๋ยว
แต่ว่าหลอดแต่ละหลอดนี่ติมัน 7 7 7 7 หมดนี่
มันห้อยลงมาเด้
เออ มันห้อยลงมาเด้ เฮ้ย สิเป็นได้บ่หนึ่งห้อยลงมาเนี่ย เออ บาดนี้
เออ
มันซื้อเอเลียนเนาะ
เออ
เออ มันบ่เป็นสามเป็นสี่ มันอาจสิเป็นหนึ่งแค่นั้นบ่
จ้ะ
เออ ก็เป็นไปได้เบิดเนาะ อันนี้คือความ
เป็นไปได้เบิด
อ๋อ ครับผม
นี่สิห้อยลงมาตัดออกอันหนึ่งติ
เออ
เออ คือสิ 713
731 มี
เออ
โอ้ แม่นอีหลีเด้ล่ะเนาะ
มันจังได ออกตัวเก่าดีบ่
เออ โอ้ย มันเป็นไปได้เด้ มันออก 31 แล้วมันออก 731 อีกคือเก่าก็ได้ดิ
เออ คือสิ
เออ 317 เหมือนกัน
เออ
371 นี่เห็นเนาะ ครับ
อ้าว แต่ว่าพ่อเล่าให้อาจารย์เพิ่นฟัง เพิ่นว่าจังไดบ่
ผมบอกแต่อันปู่ 285 กับปู่อันนี่ล่ะฟัง เพราะว่า
เพิ่นวิเคราะห์ว่าจังไดเพิ่น
วิเคราะห์ เพิ่นก็บ่วิเคราะห์ออกมา เพิ่นบ่ได้นี่
เพิ่นก็บ่ทันวิเคราะห์ออกมา
เพิ่นบ่วิเคราะห์ออกมา โอ้ ฟัง
ครับผม
เอาก็สิมี 7 แล้วเนาะ 771
เออ
77 เนาะ
เท่านั้นตัว
71 713 บ่
เออ
บ่งามแท้ติ 13 317 เนาะ
เออ
371 จังซั่นเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ย 17 ที่แน่คืออยากได้ 7 กับ 777
เออ
เนาะ
47 47 7 สี่ตัวเด้
เจ้ โอ้ 47 พร้อม
เออ 7 มีตั้งสี่ตัวพุ้นเนาะ
73 74 เจ้
เออ
เอา
เออ
พ่อยังก่อนฮะ
พ่อบุญสงฆ์
พ่อบุญสงฆ์
พ่อบุญสงฆ์ สงฆ์เลยเนาะ
ไหนละ
นะพี่น้อง ความฝัน พระถางป่าหาปู่
เออ
ย่าเพิ่นให้โชคตัว
เออ แม่น
โอ้ มุนเนาะพี่น้อง
วงไว้ตัวหนึ่งก็ได้ ค่อยบ่มุน
ฮะ
วงไว้ตัวหนึ่งเนี่ย
มักตัวใดล่ะพ่อ
เออ ในใจพ่อมักตัวใดก่อน ในใจพ่อ เอา
เจ็ดมาอยู่ แต่ว่าผมมันสิมาตัวไหน มาจากตัวซะนี่
มันสิ 73 74
เออ
เออ
เอาพี่น้อง
เอาพ่อจับไปแน่พ่อ แม่นพ่อเนาะ
อยู่ในหั่นล่ะ มีแต่ 777 เพิ่นว่า
อันยกให้แน่พ่อ
ยกลงมา
ครับผม เออ เอา 4 บาทนี่นะครับเนาะ คือพ่อฝันเห็นเลขอยู่ปลั๊กไฟ มีแต่เลข 7 ตัวเดียว สี่ปลั๊กกับ 74 47 เนาะครับเนาะ ว่ามันตัดออกอันหนึ่งไฟมันเลยหุงอยู่สามอัน อันหนึ่งนะครับเด้อ อาจจะเป็น 317 371 ก็ว่าได้นะครับเนาะ แต่ว่าหลอดไฟสี่หลอด ปลั๊กสี่อัน มันมี 7 อยู่สี่ตัว
น่ะ
นะครับเนาะ ก็สิเป็นอีหยังล่ะครับ คันว่าเป็น 7447 หรือว่า 317 ตัวที่ตัดออกเนาะครับเนาะ
อ้าว
ครับ
ขอบคุณแนวทางคุณพ่อเนาะ
ครับผม
ผู้เพิ่นฝันเพิ่นมาถากถางอยู่นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ครับ เพื่อปู่ไปให้โชค เพราะว่าอยู่นี่
ครับ
ปู่นำให้โชคให้ตลอดนี่
แม่นครับ
ผู้ใดมาอยู่นี่
ครับ
เนาะ เบื้องต้นคุณพ่อก็ตัวนี้ละพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่น้อง